สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับคุณพาฝันปิ่นทองและดิฉันวัฒนีสกางค่ะ
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะ เสด็จทรงเยี่ยมศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวง บ้านคะแนจื้อคีตามพระราชดำริ
เมื่อวันอังคารที่ 24 ธันวาคม พุทธศักราช 2556 เวลา 15 นาฬิกา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินด้วยเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่ง ถึงสนามเฮลิคอปเตอร์ชั่วคราวบ้านคะแนจื้อคี จากนั้นประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จไปศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวง ตามพระราชดำริบ้านคะแนจื้อคี จังหวัดตาก เวลา 15:10 น.รถยนต์พระที่นั่ง ถึงศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวง บ้านคะแนจื้อคี นายสุริยะประสาทบัณฑิต ผู้ว่าราชการจังหวัดตาก นายประเสริฐบุญเรือง เลขาธิการสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย ว่าที่ร้อยตรีธนิตแท่งทองคำ ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดตาก ผู้บริหารกศน.จังหวัดภาคเหนือ หัวหน้าส่วนราชการพื้นที่ อำเภอท่าสองยาง ข้าราชการครู และประชาชนเฝ้ารับเสด็จ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงเสด็จขึ้นอาคารพระราชทานสิ่งของ แก่ครูนิเทศกลุ่มบ้านมอโก้คี ผู้แทนนักเรียนชายหญิง พระราชทานพันไม้ผล และผ้าห่มกันหนาว แก่ผู้แทนชาวบ้าน2 คน จากนั้นเสด็จเข้าภายในอาคารเรียน ทรงลงพระนามาภิไธย ในสมุดที่ระลึก ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดตาก ทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายหนังสือรายงานผลการดำเนินงานประจำปีการศึกษา 2556
กะเหรี่ยงก่อตั้งขึ้นมาประมาณ 200 ปีจังหวัดตาก
นายนิวัฒน์เงินงามมีสุข
เมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์พุทธศักราช 2500
ครูนิเทศกลุ่มบ้านมอโก้คี กราบบังคมทูล ถวายรายงานการดำเนินงานของศูนย์การเรียน และโครงการตามพระราชดำริ
มีชีวิตความเสี่ยง ตัวชี้วัดที่ 2 การเกิดการเดินทางไปเรียนของเด็กหมู่บ้านอื่นสร้างความกังวลให้กับพ่อแม่ผู้ปกครองของ
ว่าที่ร้อยตรีธนิตแท่งทองคำ ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดตาก นายกฤษณะเชื้อสายวิบูลย์ ผู้ใหญ่บ้านบ้านขแหนจื้อคี และนางนรสทอมสัน นักวิเคราะห์นโยบายและแผน
ไป
กราบบังคมทูลรายงานข้อมูลชุมชนบ้านขแหนจื้อคี
176คนแล้วก็ ว่าตรงไหนมีอะไรสำคัญอยู่ตรงจุดไหนบ้าง โดยเฉพาะตรงนี้ค่ะจะเห็นว่าโรงสีข้าวค่ะเราจะ mark จุดไว้ว่าโรงสีข้าวอย่างโรงสีข้าวตรงนี้เป็น
นายสมชายเด็ดขาด รองผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาจังหวัดนครสวรรค์ กราบบังคมทูลรายงานกิจกรรมนักวิทยาศาสตร์น้อย และนำเสนอนิทรรศการ การจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ สำรวจ ดิน น้ำ สัตว์น้ำ และป่าไม้ในชุมชน บ้านขแหนจื้อคี
อันหนึ่งจากการสังเกตจะพบว่าพื้นที่ป่าต้นน้ำได้ลดลงมาก ในฤดูแล้งมีการเผาป่า ไฟป่าได้ลุกลามเข้าไปในเขตป่าต้นน้ำมีการพูดคุยกัน และมีการจัดตั้งกลุ่มรักดินรักน้ำรักป่าขึ้น โดยมีวัสดุอุปกรณ์ไว้ เพื่อจะให้มีการจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่องเป็นระยะต่อไป
จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินออกจากอาคารเรียนไปทอดพระเนตรกิจกรรมการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน แปลงผักชนิดต่างๆ เช่น ผักกาดกวางตุ้ง ผักกาดขาว ผักกาดหัว และมะเขือ เป็นต้น แปลงปลูกไม้ผล เช่น มะม่วง มะละกอ กล้วย เป็นต้น ซึ่งพืชผักเหล่านี้ปลูกโดยใช้หลักการเกษตรธรรมชาติ โดยใช้ปุ๋ยหมักและปุ๋ยชีวภาพ สนับสนุนองค์ความรู้โดยศูนย์ฝึกอาชีพราษฎรไทย บริเวณชายแดนจังหวัดเชียงราย ทรงทอดพระเนตรการเลี้ยงปลาดุกในบ่อดิน บ่อเลี้ยงกบ การเลี้ยงไก่พันธุ์ไข่พื้นเมือง การเลี้ยงหมูพันธุ์พื้นเมือง เรือนเพาะเห็ดนางฟ้า เรือนเพาะชำ และโครงการผลิตไฟฟ้าด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ ซึ่งสนับสนุนโดยกรมพัฒนาพลังงานทดแทน และอนุรักษ์พลังงานกระทรวงพลังงาน จากนั้นเสด็จเข้าภายในอาคารเรียน ศิษย์เก่าศูนย์การเรียนรู้ชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวง บ้านขแหนจื้อคี กล่าวคำปฏิญาณและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ตามพระราชดำริบ้านคะแนนจื้อคี ซึ่งได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณ จากใต้ฝ่าละอองพระบาท ทรงให้ได้ศึกษาเล่าเรียน และมีความเป็นอยู่ร่มเย็นเป็นสุข ด้วยพระบารมีปกเกล้าปกกระหม่อมเสมอมา
ทรงฉายพระฉายาลักษณ์ ร่วมกับคณะครูและนักเรียน1ชุด เสด็จออกจากอาคารเรียน ทรงปลูกต้นขนุนพันทองประเสริฐ1ต้น
หัวก่อนนะคะ
จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปอาคารอเนกประสงค์
ค่ะต้นนี้พร้อมแล้วนะคะเชิญค่ะลูก
ทอดพระเนตรห้องเรียนและการสาธิตการเรียนการสอน เรื่องประโยชน์ของต้นไม้ โดยนางสาวบานเย็นกอบกุลอาชา
ประโยชน์ของการมีต้นไม้อยู่ด้านโน้นนะคะ
ครูประจำศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงบ้านคะแนจื้อขี่
โทษของการไม่มีต้นไม้ ทีนี้ครูอยากจะให้นักเรียนอาสาสมัครมาหนึ่งคนค่ะนำเสนอประโยชน์ของการมีต้นไม้ใครจะอาสาสมัครมาคะ ค่ะเด็กหญิงอย่าพอยกก่อนนะคะครูเห็นเด็กหญิงอย่าพอยกก่อนเชิญค่ะลูก
มันก่อนไม่เอไอ้เมื่อกี้ไม่ยอมมา
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพอหนูจะมานำเสนอประโยชน์ของการมีต้นไม้ดังนี้ค่ะ มีน้ำดื่มน้ำใช้ ใช้สะสาง
ค่ะ ใจฟังด้วยนะคะ
ยารักษาโรค ทำเล้าไก่ สัตว์ป่ามีที่อยู่อาศัย ช่วยป้องกันลมพายุแรง ทำคอกหมู ให้น้ำรดน้ำพืชผัก ทำให้ดินชุ่มชื้น ให้ยาสมุนไพร ใช้ทำเสา สร้างบ้าน ดุความพริก ใช้ทำเครื่องนุ่งห่ม ใยไม้ทำเชือก ให้อากาศ ป่าเป็นธนาคารของชุมชน ป่าเป็นตลาดของชุมชน ให้ความร่มเย็น ให้อากาศเรา ลดภาวะโลกร้อน
ค่ะขอบคุณเด็กหญิงหยาพอมากค่ะตบมือให้เด็กหญิงหยาพอดังๆค่ะลูก ค่ะความจริงแล้วที่หนูได้นำเสนอมันประโยชน์ของการมีต้นไม้มีเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ เช่นต้นฝ้ายน้ำดอกไปปั่น เป็นเส้นได้แล้วก็นำเป็นทอเป็นเสื้อผ้าแล้วก็ กลายเป็นเครื่องนุ่งห่มใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ ทีนี้ครูก็อยากจะให้นักเรียนอาสาสมัครมาอีกหนึ่งคนค่ะนำเสนอโทษของการไม่มีต้นไม้ใครจะอาสาสมัครมาคะ
โหครับ
เดี๋ยวจุ๊บไปยกก่อนนะคะเชิญครับ ค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อนายยุทธเรือเพชรสกุลชั้นป .6 ผมจะมานำเสนอโทษของการไม่มีต้นไม้ดังนี้ครับ
ใจฟังใช่ไหมคะ
ไม่มีใบไม้ที่ทาราคาม หาสมุนไพรยากขึ้น เกิดความภาวะโลกร้อน ฝนตกไม่ตามฤดูกาล สัตว์ป่าสูญพันธุ์ ทำให้อากาศร้อน ไม่มีที่อยู่อาศัย สัตว์ป่าเหลือน้อยลง ไม่มีที่หลบแดด เกิดดินถล่ม ไม่มีน้ำดื่มน้ำใช้ สัตว์ป่าต้องอดอาหารตาย หากินของป่ายากขึ้น อากาศแห้งแล้ง เกิดดินไหล น้ำลดเหลือน้อยลง เกิดน้ำป่าไหลหลาก เกิดลมพายุแรง สัตว์ป่าไม่มีแหล่งที่อยู่ อาศัย ดินแห้งแล้งขาดความ ชุ่มชื้น ดินร้อนเกิดสารพิษ เกิดดินแตก
ค่ะเก่งมากเลยค่ะขอบคุณมาก ตบมือให้เพื่อนดังๆค่ะ เห็นไหมคะการไม่มีต้นไม้นะคะโทษมีเยอะแยะมากมายเลยทีนี้หนูรู้แล้วนะคะค่ะหนูก็ต้องช่วยกันดูแลต้นไม้ในชุมชนของตัวเองนะคะเมื่อหนูรู้ประโยชน์แล้วโทษแล้วหนูก็ต้องช่วยกันดูแลรักษาต้นไม้ในชุมชนของตัวเองนะคะ ค่ะทีนี้ผลงานของพวกหนูนี้เดี๋ยวครูจะติดไว้ข้างห้องนี้ถ้าว่างให้หนูกลับไปอ่านแล้วก็จดลงในสมุดทุกคนนะคะ ค่ะทีนี้เราจะร้องเพลงร่วมกันสนุกหนึ่งเพลงชื่อเพลง กิ่งก้านใบร้องดังๆแล้วก็เต้นให้สวยที่สุดนะคะพร้อมหรือยังคะพร้อมแล้วค่ะพร้อมแล้วลุกขึ้นค่ะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วค่ะ 1 2 3
กิ่งก้านใบชาสบายก้านกิ่ง กิ่งก้านใบชาสบายก้านกิ่งฝนตกลงมาจริงๆฝนตกลงมาจริงๆชาสกิ่งก้านใบ กิ่งก้านใบชาสบายก้านกิ่ง กิ่งก้านใบชาสบายก้านกิ่งฝนตกลงมาจริงๆฝนตกลงมาจริงๆชาสกิ่งก้านใบ
เก่งมากตบมือให้ตัวเองเลยค่ะ เชิญนั่งค่ะ
จากนั้นทอดพระเนตรกิจกรรมสหกรณ์ร้านค้าโดยมีครูและผู้แทนสหกรณ์จังหวัดตากเฝ้าถวายรายงานและเสด็จทอดพระเนตรห้องประกอบอาหาร ทรงฉายพระฉายาลักษณ์ร่วมกับคณะหน่วยแพทย์พระราชทาน1ชุด ทรงเสด็จเยี่ยมหน่วยแพทย์พระราชทาน ผู้แทนเหล่ากาชาดจังหวัดตาก ผู้แทนสาธารณสุขจังหวัดตาก ผู้แทนสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดตาก ผู้แทนองค์กรปกครองท้องถิ่น เฝ้ารับเสด็จ จากนั้นทรงเสด็จเยี่ยมราษฎร
ตอนนี้ทำโครงการปรับปรุงใหญ่ แต่ของร้อยเอ็ดนี่ครับอันที่3ของประเทศ ร้อยเอ็ดที่จะเฉลิมพระเกียรติ
เวลาประมาณ 16:30 น.ประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินไปสนามเฮลิคอปเตอร์ชั่วคราวบ้านคะแนจื้อคี ประทับเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินกลับยังอำเภอแม่สอด
กระทรวงศึกษาธิการค่ะร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชนปล่อยคาราวานเสมาร่วมใจต้านภัยหนาวเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยหนาว 23 จังหวัดในเขตพื้นที่ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางค่ะ นายจตุรนต์ฉายแสงรักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวว่าจากสถานการณ์ภัยหนาวที่เกิดขึ้นในหลายจังหวัดพื้นที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีการประกาศเขตให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินขณะที่สถานการณ์นั้นคาดว่าจะรุนแรงขึ้นจากอุณหภูมิที่ลดลงอย่างต่อเนื่องดังนั้นกระทรวงศึกษาธิการจำเป็นต้องให้การช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนและได้ประสานไปยังหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องพร้อมทั้งบริจาคเครื่องนุ่งห่มกันหนาวจำนวน 19,300 ชุดส่งมอบให้กับประชาชนในจังหวัดต่างๆที่ประสบภัยหนาว 12 เส้นทางประกอบด้วยเส้นทางที่ 1 จังหวัดอุบลราชธานี จังหวัดมุกดาหาร จังหวัดอำนาจเจริญ เส้นทางที่ 2 จังหวัดอุตรดิตถ์ จังหวัดแพร่ เส้นทางที่ 3 จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เส้นทางที่ 4 จังหวัดเชียงราย เส้นทางที่ 5 จังหวัดนครพนม จังหวัดสกลนคร เส้นทางที่ 6 จังหวัดน่าน เส้นทางที่ 7 จังหวัดหนองคาย จังหวัดอุดรธานี เส้นทางที่ 8 จังหวัดหนองบัวลำพู ขอนแก่น เส้นทางที่ 9 จังหวัดลำพูน ลำปาง เส้นทางที่ 10 จังหวัดตาก จังหวัดสุโขทัย จังหวัดพิษณุโลก เส้นทางที่ 11 จังหวัดกาญจนบุรี และเส้นทางที่ 12 จังหวัดเลยค่ะ
กระทรวงศึกษาธิการได้เป็นประธานในการทำบุญตักบาตรพระสงฆ์เนื่องในวันขึ้นปีใหม่นะคะและร่วมงานสุขสันต์ปีใหม่ 2557 ที่สนามหน้ากระทรวงศึกษาธิการ นายจตุรนต์ฉายแสงรักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการพร้อมด้วยนายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการนางสุทธิศรีวงศ์สมานปลัดกระทรวงศึกษาธิการรวมทั้งผู้บริหารข้าราชการลูกจ้างและบุคลากรในสังกัดร่วมในพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์เนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่และร่วมงานสุขสันต์วันปีใหม่ 2557 เมื่อวันที่ 27 ธันวาคม 2556 ที่สนามหน้ากระทรวงศึกษาธิการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้กล่าวถึงงานทำบุญตักบาตรและพบปะสังสรรค์เนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ของกระทรวงศึกษาธิการว่าถือเป็นประเพณีอันดีงามและเป็นโอกาสในการเชิญชวนองค์กรต่างๆในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการให้มาร่วมงานกันต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ได้ให้ความร่วมมือในการทำงานและให้การสนับสนุนในด้านต่างๆเป็นอย่างดีโดยเฉพาะการปฏิรูปการศึกษา ในโอกาสขึ้นปีใหม่นี้ขออำนวยพรให้ทุกท่านมีความสุข ร่วมกันทำงานเพื่อพัฒนาการศึกษาของชาติ เพื่อลูกหลานเยาวชนประชาชน เพื่อเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศต่อไป และขอให้ท่านและครอบครัวประสบแต่ความสุขความเจริญ คิดประสงค์สิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาทุกประการ
ในช่วงรายงานพิเศษวันนี้นะคะ เราจะพาคุณผู้ชมไปไกลถึงภาคใต้ค่ะ ซึ่งจะพาไปสัมผัสชีวิตของชาวใต้ที่สถาบันทักษิณคดีศึกษา รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นติดตามชมได้กับคุณปุณธนิตาวากระดวนค่ะ
แดนดินถิ่นด้ามขวานที่มีเสน่ห์ตรึงตาให้ผู้ที่ผ่านไปมาได้ดื่มด่ำกับธรรมชาติที่แสนสวยงามของเมืองสองทะเล ที่มีสถาบันทักษิณคดีศึกษา ซึ่งเป็นสถาบันวิจัยทางด้านวัฒนธรรม บ่งบอกถึงความเป็นอัตลักษณ์ของคนถิ่นทักษิณแห่งนี้ เริ่มต้นจากโครงการเล็กๆ ศูนย์ส่งเสริมภาษาและวัฒนธรรม จนยกฐานะเป็นสถาบันทักษิณคดีศึกษาที่ตั้งอยู่ณตำบลเกาะยอ อำเภอเมืองสงขลา บริเวณใกล้เชิงสะพานติลสุลานนท์ช่วงที่ 2 สถาบันแห่งนี้เริ่มต้นจากการออกเก็บข้อมูลการเรียนการสอนคติชนวิทยา โดยเห็นว่าวัตถุทางวัฒนธรรม หรือวัฒนธรรมพื้นบ้าน เป็นสิ่งที่มีคุณค่า บ่งบอกถึงวิถีชีวิต ความเป็นอยู่ของผู้คนในทุกมิติ
ความตั้งใจ ของท่านศาสตราจารย์สุทธิวงศ์พงษ์ไพบูลย์ ซึ่งเป็นชาวสงขลาโดยกำเนิด แล้วท่านตื่นขึ้นมาในช่วงยามที่ประเทศไทย เริ่มที่จะมีแผนสิ่งที่เรียกว่าแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ แล้วท่านเห็นว่ามันเริ่มที่จะเกิดความผิดเพี้ยน ทางสังคมการพัฒนาแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติในห้วงเวลานั้นค่อนข้างหลงลืมความมีรากของสังคมตัวเอง แล้วท่านก็มองเห็นหายนะที่จะเกิดขึ้นในภายภาคหน้า เพราะว่าท่านเชื่อ นะจนก่อให้กลายมาเป็นปรัชญาของสถาบันทักษิณคดีศึกษา ก็คือท่านเชื่อว่า ความก้าวหน้านะฮะความก้าวหน้าของสังคมหนึ่ง จะพัฒนาไปเกินคุณภาพของประชากรไปไม่ได้ และคุณภาพของประชากร มีวัฒนธรรมเป็นตัวกำหนดอยู่เบื้องหลัง ท่านจึงมองเห็นว่าเรื่องการเรียนรู้ทางวัฒนธรรมสำคัญมาก ท่านก็ต้องการที่จะสร้าง เอาข้อมูลทางวัฒนธรรมมามีส่วนร่วมในการวางแผน ในการพัฒนาหรือแก้ปัญหาสังคม
เมื่อก้าวเข้าสู่พิพิธภัณฑ์คติชนวิทยา บ้านทรงไทยหลังคาจั่ว บ่งบอกเรื่องราวในอดีต แสดงให้เห็นถึงวิถีองค์รวมในความเป็นภาคใต้ โดยใช้วัสดุและสื่อทุกชนิด อันเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้าน ที่ตกทอดมาหลายชั่วอายุคน และตกมาเป็นมรดกที่เทียบค่ามิได้ของแผ่นดินนำมาซึ่งการถ่ายทอดเรื่องราว ประเพณี ความเชื่อ และของสะสมต่างๆในสมัยเก่าก่อนถูกถ่ายทอดผ่านสิ่งของ ทั้งยังมีตัวละครดินหรือรูปปั้น ซึ่งมีขนาดเล็กกระทัดรัด แต่ให้ความรู้สึกถึงเรื่องราวประเพณีในสมัยนั้นๆ ได้อย่างลึกซึ้ง และสร้างความน่าสนใจในทุกช่วงชีวิต
แล้วท่านก็ได้รวบรวมพันธมิตร หรือกัลยาณมิตรทั้งหลายค่อยๆศึกษารวบรวมจนกระทั่งเก็บข้อมูลจนกระทั่งท้ายที่สุดการต่อสู้ก็ทำให้ก่อให้เกิดเป็นสถาบันทักษิณคดีศึกษาแห่งนี้เพราะท่านคาดหวังว่า สถาบันทักษิณคดีศึกษาจะเป็นแบบอย่างหนึ่งที่จะเป็นองค์กรทางวัฒนธรรม ที่ครบวงจร ไอ้ข้อมูลเหล่านี้มันมีนัยยะทางภูมิปัญญามีนัยยะที่จะตอบคำถามถึงรากเหง้า มันจะมีผลมหาศาลต่อหลายๆเรื่องถ้าจัดการเป็น
สถาบันแห่งนี้จะเป็นกึ่งห้องสมุดกึ่งพิพิธภัณฑ์ มีสารานุกรมภาคใต้ ที่มีพื้นที่ทั้งหมด 23 ไร่ ลักษณะของอาคารเป็นสถาปัตยกรรมแบบภาคใต้ แบ่งออกเป็น 4 อาคาร โดยแต่ละอาคารจะแบ่งออกเป็นห้องๆ แสดงเกี่ยวกับประวัติศาสตร์และชาติพันธุ์ โบราณวัตถุที่เกิดจากภูมิปัญญาของคนในท้องถิ่น เครื่องประดับ ศาสตราวุธที่ใช้กันในภาคใต้ เช่น กริช มีดชายธง มีดหางไก่ การแสดงผ้าทอพื้นเมือง เช่น ผ้าทอพุมเรียง ผ้าทอปัตตานี และห้องแสดงกระต่ายขูดมะพร้าวในรูปต่างๆสมัยเก่าก่อน ที่มีรูปแบบหาชมได้ยาก ทั้งในห้องแสดงการละเล่นพื้นเมือง เช่นหนังตะลุง โนรา ลิเกป่า ห้องแสดงวิถีชีวิตชาวใต้ห้องจัดแสดงกว่า 10 ห้อง ล้วนชวนมองทั้งสิ้นที่มีเอกลักษณ์เป็นของตนเอง
พิพิธภัณฑ์คติชนวิทยาเนี่ยเป็นเพียงหนึ่ง ในกิจกรรมของสถาบันทักษิณคดีศึกษา กิจกรรมของสถาบันทักษิณคดีศึกษาคือการเก็บรวบรวมประมวลข้อมูลศึกษาทั้งหมดเกี่ยวกับความเป็นภาคใต้ แล้วเก็บรวบรวมข้อมูลเหล่านั้น ผลสะท้อนที่เป็นรูปธรรมที่ออกมา นอกจากพิพิธภัณฑ์คติชนวิทยาก็คือสิ่งที่เรียกว่าสารานุกรมวัฒนธรรมภาคใต้ ข้อมูลเหล่านี้จะเป็นแหล่งเรียนรู้ของนักเรียน ทำให้เห็นถึงภูมิปัญญาของบรรพชนทำให้เห็นถึงรากเหง้าทำให้เกิดความ ภาคภูมิใจและความภาคภูมิใจนี่แหละครับ มันจะไปก่อให้เกิดสิ่งสำคัญมากๆก็คือก่อให้เกิดความมั่นคงของชาติ
ทรัพยากรทางด้านวัฒนธรรมของภาคใต้มีนัยยะสำคัญยิ่งต่อการศึกษาวิจัยที่จะนำมาใช้ประโยชน์ในการพัฒนาประเทศได้ทั้งสิ้นทั้งทางด้านเศรษฐกิจสังคมการเมืองและการปกครองตามบริบทในแต่ละท้องถิ่น
ผลผลิตที่เรียกว่าสถาบันทักษิณคดีศึกษาก็ตามพิพิธภัณฑ์คติชนวิทยาก็ตามจึงมีวัตถุประสงค์อยู่ที่ว่าเราจะเอาข้อมูลทางวัฒนธรรมมาใช้ประโยชน์ ในยุคปัจจุบันเพราะฉะนั้นที่นี่จึงไม่ใช่กูดังที่เก็บของเก่า <laughs> เป็นที่ที่ต้องการทำให้สิ่งเหล่านี้มีชีวิตแล้วก็มารับใช้สังคมปัจจุบันครับ
ที่นี่นับได้ว่าเป็นที่จัดแสดงศิลปวัตถุและโบราณวัตถุรวมทั้งวิถีชีวิตของชาวใต้ไว้เป็นหมวดหมู่ทั้งหมดอยู่ภายในพิพิธภัณฑ์คติชนวิทยาสถาบันทักษิณคดีศึกษา อีกทั้งยังมีหอชมวิวไว้ให้ชมทิวทัศน์สวยๆของเกาะยอและทะเลสาบสงขลาเปิดให้ผู้ชมที่สนใจเข้าชมทุกวันระหว่างเวลา 8:30 น.ถึงเวลา 17 น.สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 074331184-9 ค่ะ ณัฐวุฒิ วากดวนถ่ายภาพ ปุณธนิตาวากดวนรายงาน
สำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการข่าวการศึกษาแล้วนะคะ คุณผู้ชมสามารถรับชมข่าวการศึกษาได้ทางช่อง ETV แห่งนี้ค่ะ และที่เว็บไซต์ www.etvthai.tv นะคะ หรือจะชมคลิปข่าวการศึกษาย้อนหลังได้ที่ www.youtube.com/etvnewthai ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณพาฝันปินทองและดิฉันวัฒนีสกางพร้อมด้วยทีมงาน ETV ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ